ครับบ้านคลองห้วยหวายประชากรส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับก็ทำไร่ข้าวโพดมันอ้อย แล้วก็พืชไร่ต่างๆนะครับก็ที่นี่เป็นพื้นที่อยู่กับ บริเวณผืนป่าตะวันตกนะครับ ชุมชนส่วนใหญ่ก็จะมี ในเรื่องของการเก็บหาของป่าบ้างบางส่วนนะครับที่มาประกอบอาชีพแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเนี่ยครับที่เป็นอาชีพเสริม
ชุมชน บ้านเขาดินตอนนี้มีอยู่สองหมู่ครับมีหมู่สองกับหมู่เก้าการเป็นอยู่ของในชุมชนก็ทำเกษตรทำไร่ทำนา การเป็นอยู่ก็พื้นที่ ส่วนมากจะอาศัยน้ำจากฟ้าจากฝนนะครับปีหนึ่งก็ทำได้ครั้งเดียว เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว
ส่วนการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะผ่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ความต้องการเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าให้ถ้าให้ไปโดยที่เขาไม่ต้องการอันนี้เขาก็จะไม่ไม่มีความตั้งใจที่จะ ประกอบอาชีพหรือเลี้ยงสัตว์ที่ที่นำมาให้อย่างเงี้ยครับ
ความโชคดีของชุมชนนะครับได้ มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์มาดูแลนะครับ ก็มาคุยกันว่าใครอยาก ในชุมชนของเราอะไรอาชีพระยะสั้น ใครอยากได้อะไรใครอยากทำอะไรก็เป็นที่มาของโครงการ นี้นะครับก็พี่น้องก็ รวมกลุ่มกันแล้วก็ เขียนความต้องการนะครับอยากได้อะไรวันนี้มหาลัยราชภัฏก็นำ นำ ปลาปลาดุกปลาตะเพียนนะครับ หอย เป็ด ปลาไหล นะครับใครอยากปลูกข้าวโพดก็มีอุปกรณ์วันนี้มา
เอ่อคือ ความคาดหวังนะครับผมคิดว่าอยากอยากให้เขาหนึ่งมีงานทำโดยไม่มีเวลาว่างนะครับแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมซึ่งได้เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของชุมชนนะครับคาดหวังว่าเขาคงไม่ได้มี การร่ำรวยขึ้นแต่ก็ยังลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ
ก็ขอขอบคุณ มหาลัยราชภัฏจังหวัดนครสวรรค์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ที่ จัดโครงการให้กับชุมชนของเรานะครับขอบคุณคณบดีทุก ทุกคณะนะครับ ที่มาดูแล มาให้ความรู้กับชุมชนของเรานะครับได้ ได้โครงการมาแล้วนะครับทางมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็ได้นำอาจารย์บุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญนะครับตามมาดูแลมาอบรมให้กับความรู้นะครับโครงการดีๆนะครับก็ขอขอบคุณมหาลัยราชภัฏเป็นอย่างสูงครับ
ประชาชนชาวบ้านนี่ก็ ตอบรับดีแล้วก็ได้ประโยชน์ในโครงการนี้ครับก็อยากให้ทางมหาวิทยาลัยครับ ได้ต่อยอด ในปีต่อไป
ครับ ก็คงต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางมหาลัยราชภัฏโดยเฉพาะคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับที่นำโครงการดีๆอย่างนี้มาให้กับชุมชนนะครับแล้วก็คงต้องเป็นเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ท่านทรงเมตตานะครับคนบ้านคลองห้วยหวายที่เอาทางมหาลัยได้คัดเลือกบ้านคลองห้วยหวายเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นการยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อย่างดีนะครับ